สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้า VIP บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 สิงหาคม 65 เนาะวันอาทิตย์แล้วเด้อวันนี้ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะคะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 นะ 9 ก็ 9 0 9 1 9 2 9 3 9 5 9 7 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 6 2 2 7 2 9เด้อ3ตัวก็0 9 2 7 0 9 7 9 2 9 2 6จับคู่ก็9 2 2 9 9 0 0 9 9 7 7 9 7 2 2 7 2 0 0 2 0 9 9 0นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไป VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ4กับ7 3ก็3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 7 3 9 6 0 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9เด้อ แต่เราเขียนแนวทางไว้ให้แค่นี้นะเพื่อนๆก็ไล่เอา3ตัวก็4 3 6 1 3 5 3 7 9 5 7 1หรือจะจับคู่ก็ได้เด้อ3 4 4 3 3 6 6 3 3 7 7 3 4 7 7 4 7 6 6 7 6 4 4 6นะ อย่าลืมมาบ่ายขึ้นมาซื้อเช้าด้วยนะคะ4ตัวก็4ตัวเด้อแล้วก็เอาเช้าลงไปซื้อบ่ายด้วยเด้อ มีวันไหนมันมาเข้า3ตัวตรงๆเลยเด้อเช้ามาลงบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะโชคดีทุกแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ